เฮ้ย ตูมาเติมเสียอีกแล้วแล้วกูจะเติมเกมยังไงวะเนี่ย
โอ้ย ไอ้บ้านนอก เดี๋ยวนี้เขามีเว็บเติมเกมกันแล้ว ต้องนี่เลย ArcShop เว็บเติมเกมคุณภาพที่มีเกมต่างๆพร้อมให้บริการไม่ว่าจะเป็น Roblox Free Fire RoV หรือแม้กระทั่งบัตรเติมเกมต่างๆอีกมากมาย เติมง่ายได้ของก็ง่าย ต้อง ArcShop เท่านั้น
สวัสดีอีกครั้งครับคนดู งงใช่ไหมล่ะครับว่าทำไมถึงสวัสดีอีกครั้ง กูว่าไปแล้วรอบนึงแต่กูลืมเปิดไมค์นะไอ้เหี้ย กูอยากตายฆ่ากูที กูเหนื่อยกูท้อ โอเคครับผมก็สวัสดีคนดูกันด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กันในรายการ TikTok กับน้องบอส EP ที่ นะครับผม คืออะไร 18 นะครับผม ไปเราไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับไปเริ่มดูคลิปกันเลยดีกว่า คิดอะไรอ่ะไม่ใช่เห็ดไง การเจริญเติบโตของเห็ด อะไรวะเฮ้ยคนนี้ผมรู้จักเขาชื่ออะไรอ่ะเขาเพิ่งออก MV มาเองอะไรอ่ะ ชื่ออะไรวะ เบลล่าเบลล่าที่เขาเต้นเพลงกันนะแล้วดังอ่ะอะไรอ่ะ M to the B M to the B บัต อะไรอ่ะสุดยอดการพรางตัว เฮ้ยไอบอสหายไปไหนอ่ะ เอ้าไอบอสกลับมาแล้วอ่ะอะไรอ่ะมึงไม่รู้ได้ยังไงไอ้แก่สายตามึงเป็นอะไรมึงเป็นต้อกระจกหรือตาเขหรือว่ายังไงวะ ฉีดวัคซีนเหรอ จริงๆผมก็อยากฉีดนะครับวัคซีนซีโนแวคของลุงตู่อ่ะแต่ก็คงไม่ได้ฉีดหรอกครับไม่ใช่เพราะไม่มีตังค์นะกูกลัวตายมึงเข้าใจไหมมึงเอาเหี้ยอะไรมาให้พวกกูฉีดเนี่ยเย็ดแม่คนฉีดแล้วน้ำลายฟูมปากดอกแดกดอกแดกเนี่ย ก <laughs> ลัว วิชาป้องกันตัว ผมอยากเรียนอะไรพวกนี้นะ มันน่าจะใช้ได้จริงอ่ะ หรือเปล่าอ่ะ ว่ะสมมุติมันเอาปืนมาจ่อ จับปุ๊บ ปังตายตายอยู่ดีอะกูว่าไม่น่าทัน
3 สิ่งมีชีวิตที่โง่ที่สุดในโลก อันดับที่ 3 ตกเป็นของน้องฮิปโปโปเตมัส ซึ่งนักวิจัยได้ให้คะแนนระดับ IQ ของน้องไว้ที่ 18 คะแนน
แล้วกูไอคิวเท่าไหร่วะ
มาต่อกันที่อันดับที่ 2 ตกเป็นของน้องหมาพันธุ์อัฟกัน ซึ่งมีการจัดอันดับเป็นหมาที่โง่ที่สุดในโลก
หมาเหี้ย ขนโคตรยาว
อยู่ที่อันดับที่ 141 และอันดับที่ 1 ตกเป็นของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
อันนี้ควายพันธุ์ไหนเนี่ยครับพันธุ์ไร้เขาหรือเปล่า <laughs> กลัว ไม่เอาแล้วไม่ด่าลุงแล้ว
ฮะ
จะไม่ให้ด่าได้ไงก็มึงบริหารประเทศเหี้ยเองอ่ะ ก็มันจริงอ่ะกูทำไง
น้องไม่ชอบคนทาเลนแต่เธอบอกชอบคนเต้นละบัมบัมบัม
What the fuck?
บัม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 บาลาลัมบัมบัม
ทำไมกูอยู่นี่ไอคนทำคลิปเดี๋ยวมึงได้ไประบำในคุก ระวังไว้เด้อ ลุงเป็นไรนะครับ ลุงเป็นไรครับ
What the fuck was that?
ไม่โคตรสมจริงอ่ะนึกว่าตายจริงโอ้ โอ้ อาฮะ คนน่ารักอ่ะจำไว้นะครับคนดูชาติศาสนาเมียฝรั่ง ขอบคุณครับ ทำเหี้ยอะไรกันวะ เอากล้ามบีบใคร อ๋อ เอาทำได้เฉยผมก็นึกว่าเขาแบบจะกวนตีนแบบตอกธรรมดาให้ดูอ่ะเขากล้ามร้อยกว่าคนพวกนี้นะ มา ไม่มีครับผมไม่ใช่ไม่มีไข่นะไม่มีกล้าม <laughs> มึงคอยดูเหอะสิ้นปีเนี่ยกูมาแน่กูจะทำให้พวกมึงดูคนดูกูจะมีซิกแพคกูจะมีกล้ามถ้ากูทำมาได้เรียกกูว่าลูกตุ๊ดได้เลยคนดูแค่นั้นแหละไม่โม้
'Cause I see you trying.
โอ้ยน่ารักอ่ะ ฟังผมนะครับคนดูทุกคนนะครับก็ต้องมีมุมน่าเกลียดนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ไม่ว่าจะเป็นดาราหรือคนธรรมดาก็ต้องมีมุมน่าเกลียดกันเสมอนะครับแต่พวกเราเนี่ยนะครับน่าเกลียดทุกมุม เขาเลยไม่เอาไงครับ
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ
<laughs> ก็ไม่ได้หล่อดิอีดอกเลย มึงสวยใต้ห่าแหละอีสัตว์ มาอีกแล้วครับที่รักของผม
Pussy drip, let me this motherfucking perk, bitch. Let me fuck.
ไอทีม มึงนี่รู้งานนะ เก่งมากลูกพ่อจะให้เงินเดือนเพิ่ม
Let me fuck you off this motherfucking perk, bitch. Let me fuck you off this motherfucking.
ปอร์เช่สวยมากครับจริงๆเป็นความฝันของผมเลยครับแบบ ที่จะได้จับเอ้ยได้ขับเนี่ยครับปอร์เช่คันนี้นะอันนี้จะอัน
เคยได้ยินไหมคะ คนคิดดีจะทำอะไรก็ต้องได้ดีและเคยได้ยินไหมคะว่าระฆังดีไม่ต้องตีก็ดัง แต่คนดีนะคะ ไม่ต้องตีมันก็ดังแต่ระฆังที่ดีมันต้องตีแล้วถึงจะดังใช่ไหมคะ แต่คนดีไม่ต้องตีก็ดังได้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
สรุปว่าอะไรดีและอะไรดัง
อะไรอ่ะระฆังดังเพราะคนตีแต่คนดีไม่ต้องตีมันก็ดังอะไรอ่ะสรุปอะไรดังอะไรตีวะอันนี้เขาเรียกคำคมเหรอครับ คมบริจบาทคอกูไม่กูอยากตายกูฟังแล้วกูอยากตาย ไอ้เหี้ย อะไรวะบังไฟเอ้ย เย็ดแม่เจอเพื่อนกูมันจะลิงมึงอย่าบ้ากูเหมือนลิงตรงไหนวะกูถามจริงๆเหอะ ไม่เห็นเหมือนเลยหลอกกูกันจัง <laughs> บูลลี่อ่ะ
จากคลิปที่ผมวาดลูฟี่มีกล้ามเมื่อนานมาแล้ว
เฮ้ยวาดสวยมาก
พี่วาดนายกมีกล้ามให้ดูหน่อย
วาดเรามาเคี้ยๆเลยได้ไหมครับ
的小坏坏
สุดยอด เอาไปเลยครับล้านไลค์ไอ้บอสชอบ โคตรล่ำอ่ะ
Winter time, all the time. Yeah. Look at the way that I'm.
กูรู้ว่าพ่อกูไปประกวดไอ้เหี้ยว่าลงพุงเชียเจ็ดแหมม อะไรวะช็อกโกแลต ไอ้เหี้ยไม่โคตรเนียนนะดู ไม่รู้จริงนะเนี่ย ผมขอโทษ
You know about rolling down in the
เอาละไอ้เคมกูรู้นะไอ้สัตว์มึงจะทำอะไรอ่ะ
Rolling down in the
อ่ะกูให้เลยกูให้ตัวเองเนี่ย เอาสัก10ก็พอนะให้กำลังใจตัวเองแล้วกัน
Putain, toutes les petites rayures comme ça là, c'est chiant.
อะไรวะ
Je sais pas comment je vais faire
เป็นรอยอะไรติดรถวะ
pour récupérer ça. Ça risque d'être compliqué.
ถ้ากูไปประกันแล้วกูเห็นคลิปนี้นะตอนแรกก็ดีใจแหละเป็นรอยนิดเดียวที่ไหนได้
Ça risque d'être compliqué.
ไอ้เย็ดแม่
المرة الأولى ولا المرة الثانية ولا الثالثة، يعني إلى متى احنا نغطي عليه؟ اي الله دقيقة دقيقة دقيقة. هذه المرة الأولى ولا المرة الثانية ولا الثالثة، يعني
ไอ้เหี้ยเขามีแต่เก็บทรงแต่หมอเนี่ยต้องเก็บกลิ่น ที่เธอไอ้เหี้ย
คงไว้ได้แค่กลิ่นที่ไม่เคยเลือนลาง
นาโนไม่ไรเชี่ยนาโน เทคโนโลยี มันจะพึ่ง CG ก็เป็นไอรอนแมนได้ครับสรรหานะไอ้เหี้ย จำได้ไหมครับผมเองไงที่เคยร่วมงานด้วยกันครั้งที่แล้วอะเพลงอะไรนะ I'm sorry don't leave me อ่ะ คราวนี้เพลงอะไรจัดมาเลยดีกว่า ไม่จ้า ไอ้น้องมาเด อยู่ คลาย วันมอทา
ขุนศึกวินต้น TikTok ทุกคนมารับคำสั่งจากแม่ทัพใหญ่ นี่คือคำสั่ง ไปแกะรอยไอ้คนนี้ด้วย มาดิ เอ้ย เออ <laughs> อ่ะ ไอ้คนนี้มันแฮก ช่องวินต้น TikTok ไปแกะรอยไปด้วยว่ามันคือใคร ทำไมมันใช้ชื่อว่าอนิเมะ 0.02 ทำไมมันไม่ใช้ชื่ออื่นทำไมมันต้องใช้คำว่าอนิเมะ
อนิเมะ
0.02 ไปแกะรอยมาให้ได้
อนิเมะ
เมื่อแกะรอยมาได้แล้ว มันรายงานตัวที่นี่ด่วน
ต้องมาด้วยเหรอครับ
นี่คือคำสั่ง ไปทำซะ
เพื่อกูโคตรชอบคอมเมนต์นี้เลย วินต้นติงทอง <laughs> ไอ้เวน อุ้ยเชี่ย first class <laughs> เอ้ยเขาปรบมือนี่กันหรือเปล่าปรบมือ happy birthday บนเครื่องบินอะไรงี้ไง คิดไรยะ
ยังเก็บเวลเขาว่าทีเด็ด ถ้าพี่ไม่เย็ดเสียใจนะคะ
What the fuck?
คุณไม่ได้ออกจากบ้านนาน
กูว่าแล้วไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูปิดเลยไม่ดูแล้วมันไม่ใช่กูนะครับมันใครก็ไม่รู้กูไม่มีวันเต้นแบบนั้นแน่นอนอ่ะแม่งทุเรศ ไอ้เหี้ยเสียงเหมือนกาเลย มึงหัวเราะเลยมึงค้างวะน่ะ
ได้นะจ๊ะใส่ไส้อะไรลูก น้องพูดไม่ได้ น่าสงสารมากเลยเอาไส้ พูดไม่ได้หรอเอางี้เอาหมูหยองไปกินเยอะๆเลย นี่ดอกน้องพูดไม่ได้อ่ะพี่ให้กินฟรีน้ำเลยลูกอีตุ้นตุ๊กพ่อตีเด็กเนี่ย
ไอ้เวนไอ้เด็กเหี้ย
Welcome to.
ก่อนปิดคลิปเอาสักหน่อย โอ้โห เดาจากรูปนี้สิครับว่ามีกี่เกาะ1 2เฮ้ย ไม่ใช่ โอเคครับผมคนดูใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้แอปบอกก็ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ See ya
อยากให้เธออยู่ตรงนี้นานนานได้หรือเปล่า ให้กอดแข่งกอดขาทำอะไรฉันยอมเธอได้เลยไม่ไปได้ไหมเธอ อยู่ตรงนี้ได้หรือเปล่าฉัน